นี่คือธรรมชาติเห็นไหมฮะ เพราะอะไรเพราะว่าเทคนิคตัวนี้ผมสมมุติว่าผมเองเคยทำคนหัวเราะ ผมปลูกข้าวโพดผมไม่อยากให้วัวกินผมทำยังไงครับ ไม่ต้องทำรั้วครับเอาขี้วัวมาละลายน้ำแล้วไปฉีดพ่นให้มีกลิ่นขี้ติดครับ เวลาท่านไปเก็บท่านเคยสังเกตไหมครับ หนอนแมลงกินไหมครับ กินไหมครับ หนอนแมลงกินแต่เพลี้ยไม่เคยเกาะ พวกเพลี้ยถั่วฝักยาวพวกเพลี้ยในมันสำปะหลังอะไรไม่เคยเกาะเลยนะพวกเพลี้ยแป้งพวกอะไรต่างๆมันไม่เคยเกาะเพราะอะไรเพราะมันเป็นสารกำจัดเพลี้ยได้ เห็นไหมมันก็ ทั้งกำจัดเพลี้ย และใช้ได้ทั้งกำจัดปู กำจัดปูนาอย่างดีครับ ผมจะได้แยกแยกก่อนเห็นไหม อันนี้คือคือยาฆ่าปูเห็นไหมเพราะฉะนั้นคือหลักของมันเนี่ยการสังเกตโดยง่ายเรียกว่าสังเกตให้ง่าย ก็คือถ้าเราจะกำจัดหนอนเนี่ย ต้องหนอนไม่กิน ต้องแยกให้ออกว่าหนอนไม่กิน แมลงกินเพลี้ยเกาะแต่หนอนไม่กิน อย่างเช่นมีอะไรบ้างครับใบเตยใบมะละกอใบพวกต่างๆเหล่านี้หลายหลายอย่างซึ่งหนอนมันไม่กิน เอามากำจัดหนอน ในใบกล้วยตานีพวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะบางทีใกล้ตัวเรานั่นแหละแต่เราไม่เคยสังเกตเราไม่เคยต้อง แมลงมันไม่กินแมลงเลยยังไม่เกาะด้วย อันนี้คือกำจัดแมลง วิธีที่หนึ่งก็คือเอามาหั่น ทำน้ำหมักสมุนไพร เคยทำน้ำหมักรู้จักน้ำหมักเนาะ หรือทำ อี เอ็ม นะ เอาน้ำหมักไปผสมน้ำฉีดพ่นเพื่อป้องกัน กำจัดไม่ได้ถ้าเป็นน้ำหมักและกำจัดไม่ได้ได้ในในแง่การป้องกัน วิธีที่สองก็คือเก็บสดๆมาเลยครับ สับๆหรือถ้ามีเครื่องตามตามถ้ามีเครื่องบดบด ปั่นเลยครับ ปั่นแล้วแช่น้ำประมาณหกถึงสิบชั่วโมงกรองเอาน้ำไปฉีดพ่น อันนี้กำจัดได้ หรือจะใช้วิธีที่สามอาจจะต้ม ต้มก็ได้แต่ผมเลือกใช้วิธีการที่ผมต้มน้ำร้อนให้เดือดและเก็บผักมายอดเอายอดผักกิน แต่น้ำลวกผักผมจะฉีดพ่น ก็จะง่ายกว่าผมได้สองต่อเลยแต่ที่ผมจะต้มเอาสมุนไพรอย่างเดียวใช่ไหมครับต้มน้ำร้อนให้เดือดลวกผัก เอาผักไปทานเนาะ ไอ้น้ำลวกผักแทนที่เราจะเททิ้งก็เอาไปฉีดพ่น ดีครับมันซ้อนกันเลยเก็บได้แล้วใส่ถุงใส่ถุงแล้วมัดให้ดีครับ อย่าเก็บแล้วมากองไว้กับพื้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนครับยาไม่ได้รอท่านหรอกครับกลับไปที่ท่านเก็บจากต้นปั๊บยาเริ่มออกละ ที่ผมบอกว่ากลับไปที่เก็บเพราะอะไรเพราะว่ามันอยู่ใครต้นบางทีมันร่วง แล้วไปใส่ในนาในช่วงค่ำๆตรงที่หอยเชอรี่ให้หอยเชอรี่กินแล้วมันจะตายครับ ตีแค่พอแตกไม่ต้องบดละเอียด ตีแค่พอแตก ก่อนที่ท่านจะตีท่านหักดูก่อนครับ หยิบฝักคูณหักดูก่อน ถ้ามันแห้งกรอบ ทิ้งไปเลยครับ ถ้าหักแล้วมันดังดำยังเหนียวอยู่แสดงว่ายามันอยู่ถ้ามันแห้งกรอบยามันหมดแล้ว เนี่ย ท่านแดงท่านกล้ากินอีกไหมครับ ไม่กล้าเพราะอะไรถึงไม่ทานครับ กลัวตาย หนอนแมลงมันก็กลัวตายเหมือนพวกเราเพราะมันเห็นมันเคยได้กิน ถ้าเราจะกำจัดมันทำไงครับ เอามาทำยังไงก็ได้ครับเอาไปฉีดพ่นให้มันมีกลิ่นติดครับ
ค่ะขอบคุณมากที่ท่านวิทยากรให้ความรู้อย่างถูกจุดบอกตรงๆเลยวันนี้มามาที่ตรงนี้ถูกจุดมากคนนะคะขอขอบคุณและก็เรียนเชิญตัวแทนมอบของขวัญให้กับ คุณ ขอบคุณมากค่ะ